สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ค่ะในเพจของเรานะคะ ในช่วงของการสัมภาษณ์ เราได้หนุ่มน้อยหน้าใสค่ะ ที่เรียกได้ว่ามีความสามารถเยอะมากทำมาแล้วหลายอย่างหลายอาชีพนะคะ แล้วก็ปัจจุบันค่ะ ก็เป็นอาจารย์ด้วย แต่ว่ามาเป็นอาจารย์ได้ยังไง เดี๋ยวเราต้องมาถามเขานะคะ สวัสดีน้องเพียว
สวัสดีคร
สัวัสดีครับให้น้องเพียวแนะนำตัวก่อนครับ
บสวัสดีครับผม ครับชื่อเพียวนะครับวิชยศิลาน้อยครับปัจจุบันก็เป็นอาจารย์นะครับอยู่ที่ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
อืมเพียวสอนวิชาอะไรอะ
ณตอนนี้นะครับเพียว จบทางด้านนิเทศศาสตร์มาโอเคทางด้านสื่ออยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่อีกอันนึงที่อยากจะแบบ present มากนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยสื่อที่ไหนมาก่อนก็คืออาจารย์นักพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ เออ
เออคุณน่ะแบบงงไหมชื่ออะไร
คือ มันถ้าชื่อแบบนักพัฒนาท้องถิ่นมันก็คือการพัฒนาท้องถิ่นแต่ว่ามันคืออาจารย์ด้วยแล้วไปพัฒนาท้องถิ่นคือยังไงอะ
อ่า ถูก ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นโมเดลแรกของราชภัฏนะครับวลัยอลงกรณ์เลยก็คือ
อืม
ผุดกลุ่มอาจารย์นี้ขึ้นมาครับคือหน้างานโอเคอาจารย์แต่ละคนเนี่ยจบทางศาสตร์ไหนมาคือกลุ่มอาจารย์มาท้องถิ่นอ่ะต้องบอกก่อนว่าเจนแรกมี10คน
อืม ครับ
10คนเนี้ยจบในแต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างที่อาจทางด้านนิเทศมาอาจารย์คนหนึ่งรัฐศาสตร์คนหนึ่งเกษตรคนหนึ่งวิศวะ
อืม
หน้างานในมหาลัยก็สอนหนังสือไป
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งอะครับจะต้องลงพัฒนาชุมชนด้วย
อืม
ในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ่า
ใช่
แล้วเราไปพัฒนาในแบบอะไรยังไงบ้างเพียว
หลักๆครับเราจะพัฒนาในด้านของรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิต
เหรอ
ครับครับเราจะไม่ได้ไปสร้างถนนติดตั้งเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนั้นเขาคือหน่วยงานส่วนท้องถิ่นที่ดูแลรับผิดชอบแต่เราจะเข้าไปในลักษณะของที่เป็นหน่วยงานสถานศึกษาที่จะช่วยได้ในเช่นขององค์ความรู้ไปสร้างรายได้ให้กับเขาอะครับหรือแม้กระทั่งบางอย่างถ้าเราทำไม่ได้เราก็จะรับหน้าที่เป็นหน่วยกลางประสานงานไปถึงหน่วยงานอื่นๆที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ได้
อ่า อ่า อืม อืม ก็คืออาจารย์ช่วยกันแล้วก็ไปช่วยชุมชนเนาะ
ถูกครับแล้วก็ หลักๆมันก็จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สักหนึ่งชิ้นที่เราเข้าไปพัฒนาใน1ปีอย่างเงี้ยครับโดยหนึ่งชิ้นเนี่ยเราก็ตั้งแต่ช่วยกันคิดสูตรช่วยกันร่างทุกอย่างไปจนถึงการพัฒนาแพคเกจจิ้งการตลาด
อ่า โอ้เหรอ
แล้วพอรายได้เข้ากลุ่มก็ให้ชุมชนเนี่ยบริหารจัดการกันเองเราก็จะเหมือนเป็นโค้ชคอยแบบ
อืม
อยู่ข้างๆว่าต้องเป็นในรูปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะรายได้ก็ให้ชุมชนหมดเลยไม่เกี่ยวกับมหาลัย
โอ้ดีจังเลยอ่ะแล้วตอนนี้ผลตอบรับเป็นไงน้องเพียว
ใช่ ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเพียวมาบรรจุที่เนี่ย4 ปีแล้ว ใช่ 4 ปีหลักๆแล้วการบริหารการพัฒนาชุมชนเนี่ยมันจะอยู่ราวๆชุมชนละประมาณ3-5
อืม
ปีเขาจะเริ่มแบบอยู่ได้แล้วก็เริ่มเดินได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
เราก็จะย้ายไปพื้นที่ใหม่
อ่า
ใช่ก็คือเป็นเหมือนอาจารย์ของ ชุมชนนี้เสร็จก็ย้ายไปอีกชุมชนหนึ่งไปเรื่อยๆครับแต่ก็ยังไม่ทิ้ง
อ่าก็คือมีการกลับไปดูที่ชุมชนที่เราเคยพัฒนาแล้วด้วย
ถูกครับกลายเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานเขาไปแล้วอ่ะเพราะว่าแบบ
อ่า
เดิมอ่ะคือต้องบอกก่อนพอเราเข้าไปอ่ะเขาก็จะแบบมีความแบบ หน่วยงานมาอีกแล้วมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงครับเราเหมือนใช้ความเป็นเด็กน้อยเป็นลูกเป็นหลานเขาอ่ะใช้ใจเข้าไปคือตอนแรกเนี่ย
อืม เออ
เอาเขาเรียกว่าเอาเอกสารโครงการวางไว้เลย
อ่า
แล้วก็ชวนเขาคุยคุณลุงคุณป้าทำอะไรอยู่แล้วก็ชวนคุยในเรื่องที่เขาชอบไป
อืม
จนเดี๋ยวนี้แบบลูกเขาบวชเขาก็เชิญเรา
อ่า
หลานทำแต่งงานอะไรเงี้ยคือเราก็ไปร่วมทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบบหน้างานเราเลยแต่เขาเหมือนแบบรักสนิทเราไปแล้วเราก็ไป
อ่า ก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปช่วยเหลือให้ความรู้ต่างๆใดๆเขาก็เลยมีความแบบไว้ใจ
ใช่
trust เราแล้วก็เหมือนกับเป็นการใจใจกันเนาะ
ถูกครับ ใช่เหมือนเขารู้ว่าเราไม่ได้มาเอาอะไรจากเขาอะ
เออ
คือเหมือนเราเข้าไปแบบคือโอเคเราได้เงินเดือนเพื่อไปทำตรงนี้แต่เราไม่ได้จะไปเอาอะไรจากเขามาไงเขาก็เห็นว่าเออไอเด็กนี่มาแบบไม่ได้มองว่าเป็นอาจารย์นะไอเด็กนี่มามัน
อืม เออ
ก็เข้ามาแล้วมาทำอะไรก็มาแล้วเขาให้ทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่า
เราก็รักชุมชนชุมชนก็รักเราอะไรเงี้ย
เออ
แต่เพียวไม่ได้เก่งเลยต้องบอกเพียวอย่างงี้ไม่ คือเราไม่ได้จบทางศาสตร์ทางด้านพัฒนาชุมชนแล้วเราก็ไม่เคยได้ทำงานแบบชุมชน
อืม
ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าโอเคเราอะทำงานด้านสื่อมาแล้วเราเคยไปออกกองไปลงชุมชนมันจะคนละ feel เลย
อืม
คราวนี้เราก็ใช้ศาสตร์ในด้านนั้นมาศาสตร์ที่เราไปลงชุมชนในด้านของสื่อมาด้วย
อืม
บวกกับพอมาเป็นอาจารย์มันก็ได้สั่งสมได้เจอชุมชนเขาก็สอนเราด้วยนะ
อืม อืม
คือเราอะเป็นอาจารย์อะ แต่เหมือนเรียนรู้ร่วมกันกับชุมชนไม่ได้เอาแบบความรู้ไปยัดเขาอะแต่เหมือนเราก็ไปเรียนรู้ร่วมกันกับเขาด้วย
อืม มันเหมือนกับว่าใน part ของการเรียนรู้ของเราที่เราเรียนรู้มา มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง
อืม ใช่ครับ
ศาสตร์การใช้ชีวิตในแบบที่พี่ๆเพื่อนๆเขาใช้มาที่เราไปลงชุมชนก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็แบบแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ ใช่ ใช่มันสนุกอะพี่แอลไปทำงานมา4 ปีตอนแรกอะเหนื่อยนะเหนื่อยนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยล่าสุดที่ไปลงไปประชุมกับเทศบาลที่ปทุมนี่แหละเออที่ตำบลคลองโพดม
อืม
ชุมชนเขาบอกว่าเออ ยังจำ ว่าอะไรนะปีแรกที่อาจารย์เพียวมายังขาวกว่านี้แล้วดูตอนนี้สิ4
อ่า
ปีเนี่ยลงชุมชนจนดำแต่ว่าเราแบบสนุกพูดง่ายๆคือคำเดียวเลยสนุก
อืม
แล้วก็แบบ เนี่ยคำชมของชุมชนหรืออะไรเงี้ย เราก็ดีใจแล้วก็มีกำลังใจ
อืม
แต่แน่นอนทำงานมันไม่ได้แบบมีแค่ด้านคำชมไงพี่แอล
อ่า
เราก็ต้องรับคำติ เพราะเราก็ไม่ได้เก่งไง
อืม
เราก็เรียนรู้ไปกับเขาบางทีชุมชนบอกเอ้ยอาจารย์อันนี้มันทำไม่ได้นะอาจารย์อันนี้มันแบบทำออกมาแล้วไม่ดีเราก็ต้องเอากลับมาปรับปรุง
อืม
ถ้าเราไม่รู้เราก็จะไปถามอาจารย์ที่จบศาสตร์นั้นในมหาลัยเพราะมหาลัยเรามีหลายคณะ
อืม
ถ้าในมอไม่รู้อีกก็จะไปถาม ผู้เชี่ยวชาญด้านนอกคือเราต้องหาคำตอบมาให้ชุมชนให้ได้อะไรเงี้ย
อืม แล้วอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการที่เราลงไปชุมชนอย่างเงี้ย
อืม
มีอันไหนที่เพียวรู้สึกว่าโหอันนี้แบบยากที่สุดที่เพียวเคยเจอเลยอะ
ยากที่สุดเหรอ
เออรู้สึกว่าแบบโหทำไมมันก้าวผ่านไปแบบค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
ขลุกขลักจังเลย
ก็จะมีเรื่องการพัฒนาสูตรน้ำพริกให้มันคงที่ เออมันยากนะคือเราอะเอาง่ายก่อนเราทำกับข้าวไม่เป็นอันแน่นอนเราก็จะ
อืม อ่า
เรียนเชิญวิทยากรจากอาจารย์จากคณะเขาเรียกว่าคหกรรมศาสตร์เอออยู่
อืม
ที่มหาลัยนี่แหละเขาจะเก่งด้านอาหาร
อืม
เราก็ตอนแรกเราก็แบบเออ เออคุณป้าเรามันเค็มไปไหมมันหวานไปไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากนะสำหรับคนทำอาหารเป็นแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราไงเออเราก็แบบ
อืม
<laughs> แล้วเราต้องยังไงอ่ะมันต้องสูตรมันต้องยังไง
เออ
แล้วการที่ชุมชนเขาจะแบบคือเขาทำอ่ะต้องยอมรับว่าตอนแรกเขาจะทำแบบ คือเขามีสูตรเป๊ะในของเขานะ
อ่า
เขียนเป๊ะแต่ว่าทำออกมาแล้วรสชาติมันไม่คงที่
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เออ นั่นน่ะสิพี่ก็หาคำตอบพี่ก็เลยไปเชิญอาจารย์คณะกรรมศาสตร์มา
อ่า
หนึ่งบางทีครับเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยสำคัญเออแบบเล็กๆน้อยๆการชั่งตวงวัดคือต้องบอกก่อนว่าชุมชนที่ผมเข้าไปอ่ะเขาจะใช้ลักษณะของแบบใช้เซนส์
อืม อ่า
ใช้ความเป็น
นิดหน่อยนิดหน่อยเออ
เสน่ห์นิดๆนิดๆแต่คราวเนี้ยพอถ้าเราจะทำแบบ เป็นระดับของการขายหรือส่งออกอย่างเงี้ยมันจะต้องเป๊ะมาก
อืม อืม
มันต้องมีเครื่องชั่งมันต้องมีเครื่องตวงมันต้องวัดนู่นนั่นนี่ไง
อ่า
มันก็เลยทำให้ชุมชนเขาแบบเออเขาก็โอเคที่อาจารย์เข้ามาแล้ว มันเป็น เรื่องเบเบสำหรับคนทั่วไปแต่มันเป็นเรื่องแบบ
เรื่องใหม่เออสำหรับเขา
ว้าวสำหรับ ใช่
แต่เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้
พร้อมเขาก็แบบเอ้ยดีเลยอาจารย์มันจะได้แบบเป๊ะสักที
อืม
พอหลังจากตรงนั้นปุ๊บเราก็ค่อยส่งตรวจพวกคุณค่าทางโภชนาการอะไรต่อไป
อื
นี่ก็พยายามอยากจะดันให้ได้อย.อยู่
ม อ่า
ใช่ก็เป็น step ต่อไปมันต้องค่อยๆอ่ะพี่แอล เพราะหนึ่งเราก็ทำงานตรงนี้ด้วย ทำงานในมหาลัยที่เป็นอาจารย์ด้วยที่สอนหนังสือเด็กด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบ่งเวลาให้ดี
อืม อืมพูดถึงเรื่องของการแบ่งเวลาแล้วอย่างเงี้ยเพียวแบ่งเวลายังไง แบบ
ต้อง
เออมันมีหลายหลายแบบหลาย part ที่เราจะต้องไปคือเป็นอาจารย์เหมือนกันแต่ว่าเป็นอาจารย์ในแตกต่างรูปแบบกันไหนจะการเตรียมหนังสือการเตรียมความรู้ในอันนี้อันนี้อันนี้เออเพียวแบ่งเวลายังไง
เออ ใช่ เออ นั่นสิไปแบ่งเวลายังไง <laughs> ต้องถามว่าตอนนี้นอนกี่ชั่วโมงต่อวันดีกว่าคือ
เออ
เอาง่ายๆเลยเพียวอ่ะจะให้ความสำคัญกับครอบครัวก่อนเป็นหลักเลยพี่แอล
อืมอืม
คือเป็นคนแบ่งเวลาไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่จะแบบ คือเป็นคนแบบ family มากคราวเนี้ยพอด้วยช่วงเนี้ย งานมันเยอะมากมันหลายสิ่งหลายอย่างเราก็จะพยายามจัดสรรว่าโอเคมันจะต้องมีสักหนึ่งวันอะ
อืม อืม
ให้พ่อกับแม่คือหมายถึงว่าวันนั้นจะไม่รับงาน
อืม
แต่ก็ขอสารภาพว่า <laughs> หลังๆเนี่ยมันก็ยังเป็นงาน 7 day อ่ะมันก็แบบมันก็7วันอยู่ดีอ่ะแต่ก็นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเออเราก็พยายามนะว่าถ้าสมมุติแม้กระทั่งสายโทรศัพท์พ่อหรือแม่โทรมาบอกว่าชวนไปกินข้าวคือเราจะไปเลย
อ่า ค่ะ อืม
เพราะคือเขาจะโทรมาจังหวะที่ ไม่ใช่เวลาที่เราทำงานอยู่แล้วอะคือเขารู้อยู่แล้วอะแต่ถ้าเขาโทรมาในเวลาราชการเนี่ยเราก็ไปไม่ได้ไงแต่เขาจะโทรมาในช่วงที่เราว่างอยู่แล้วเขาจะโทรมาเราก็ไปเพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาของเพียวคือหนึ่งอะครอบครัวใช่ไหม
อืม อ่า ค่ะ อ่า ครับ
family สองคือเอางานที่เป็นงาน routine ก่อนก็คืองานประจำแล้วก็เป็นเรื่องงานพิเศษแล้วคราวเนี้ยเราก็จะรับได้หลังเวลาราชการแล้วก็เสาร์อาทิตย์อยากทำอะไรก็ทำ
อืม ครับ อ่า อืม อืม
ใช่
แบ่งเวลาเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตแล้วก็ให้กับครอบครัวแล้ว
ครับ
แบ่งเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เออ
มันดูมันแน่นแล้วนะ
นั่นต้องยอมรับว่าเป็นคนไม่ได้มีวินัยกับการออกกำลังกายหมายถึงว่า
อืม
มันไม่ได้มีแรงจูงใจไงพี่แอลแบบอยู่ดีอาวันนี้จะต้องไปฟิตเนสคือไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ว่าถ้าไปตีแบดกับเพื่อนไปสนุกอะไป
อืม
ไปตีกอล์ฟไปกับก๊วนอะไป
อืม
อะไรเงี้ยก็ แต่ก่อนอะใช่ยังมีเวลาไปทำพวกนี้แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญคือเพียวจะให้ความสำคัญกับ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะเรื่องสุขภาพผิวอะเพียวจะดูแลเรื่องผิวเป็นหลักคือหมายถึงว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่จะต้องทาครีมกันแดดให้ได้แต่ขนาดทาเนี่ยก็ยังดำอยู่เลย
อืม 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 เมืองไทยมันแรงแต่ว่าต้องบอกทุกคนน้องเพียวเมื่อก่อนคือมาคือแบบว่า
เออ
คือใสมากคือแบบว่าผิวคือผิวดีมากผิวดีกว่าพี่ แต่ว่าทุกวันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเพียวผิวไม่ดีนะแค่แบบว่าผิวมันแบบว่ามีการแบบว่า
เออ
change เรื่องของสีไปนิดหน่อยแต่ถ้าดูแล้วว่าสุขภาพผิวยังดีอยู่ที่ถามว่า
เฮ้ยขอบคุณครับ
เพียวดูแลตัวเองยังไงเพราะว่าพี่เอลรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพียวบอกเพียวทำงานเยอะขนาดเนี้ย
อืม
แต่ไม่ว่าจะเป็นหน้าแววตาหรือแม้แต่แบบว่า body อะดูแบบมันก็ยังดู firm แล้วก็ยังดูแบบเป็นคนแข็งแรงก็เลยแบบเอ้ย
อืม
เราดูแลตัวเองไงวะเออก็เลยต้องมาถามว่าแบบแบ่งยังไงเพราะว่าเอาจริงพี่แอลอะเห็นแบบเนี้ยคือแบบว่าตุยเย่บ่อยมาก
เออ
แบบโอ๊ยแบบเพลียโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
คือเราทำงานแล้วเราทำให้เหมือนกับการออกกำลังกายไปด้วยบางพี่แอล
เออเดินไปเต้นไปนี้
ก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> คือทำงานอะอย่างลงชุมชนมันก็ต้องใช้แบบ
อ่า
เดินอย่างบางทีเดินจากหน้าหมู่บ้านไปหลังหมู่บ้านอะแค่ใกล้ๆแต่คือมันก็ได้ทำให้เราหอบแล้วอยู่ที่มหาลัยก็ฝึกเดินขึ้นบันไดบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาเราไปพบปะลูกค้าที่เป็นงานนอกที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนได้เกิด
อืม
activity เกิดขึ้นเวลาไปคุยงานกับลูกค้าบางทีเราก็ชวนลูกค้าไปคุยงานที่สนามกีฬาอย่างเงี้ยมันก็ได้
อืม อืม
feel ไปอีกแบบคือเราพยายามพ่วงเรื่องงานให้มันมาเข้ากับไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราและลูกค้าด้วย
อ่า
มันก็เลยทำให้ เราได้ออกกำลังกายไปพร้อมกับการทำงาน
ก็คือจริงๆมันก็คือเหมือนมันการขยับร่างกายหรืออะไรในแต่ละวันในการที่เราลงไปพัฒนา
อืม
เออแล้วก็ได้ใช้ body เนี่ยแหละมันก็คือการดูมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งจริงๆการเดินมันสำคัญมากการที่เราเดินทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะเดินทำอะไรก็แล้วแต่อย่างที่เพียวบอกเพียวใช้วิธีการแบบเดินขึ้นลงบันได
ถูก ครับ ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างนะคะรวมถึงการพักผ่อนการดื่มน้ำก็เพียวก็พยายามแบ่งให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะแบบทำได้
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยเท่าที่พี่เอาฟังมาก็คือทุกอย่างตอนเนี้ยถือว่าเป็นความสุขในชีวิตเพียว ที่เพียวแบบว่ามันกลมหรือยังหรือว่ามีตรงไหนอีกที่แบบเป็นเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากทำ
มันค่อนข้างกลมแล้วนะพี่แอลตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เราเคยมีนะอยู่ดีๆแบบน้ำตาไหลพี่แอล
เฮ้ยทำไม
ดูเป็นผู้ชายเจ้าน้ำตาเนาะคือ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนอยู่ดีๆไหลออกมาพี่แอลแล้วมันไหลประมาณว่าเออทำไมชีวิตเราต้องทำงานหนักขนาดนี้
อื
มันคือ quote คำพูดที่เกิดคำถามในหัวเราว่าแบบ
ม
เออทำไมเราต้องทำงานหนักขนาดนี้
อืม
คือคนอื่นอาจจะมองว่าทุกคนก็ทำงานหนักเหมือนกันแหละ
อืม
แต่เรามองว่าเอ้ยเราหนักเกินไปพี่แอลมันถึงขั้นเพียวทำงานใช่ไหมครับ
อืม
ตื่น6 โมงเช้าอย่างเงี้ยจนถึงตีสาม
อืม
ถึงตีสามที่เป็นเวลาที่ไม่ต้องนอน
อ๋อ
แล้วนอนที่เป็นนอนจริงๆอ่ะ หลับเลยอ่ะคือตีสามถึง6 โมงเช้าคราวนี้เรารู้สึกว่ามันทำลายสุขภาพนะ
อืม
การไม่ได้เราหลับพักผ่อนถูกไหมครับ
จริงจริงจริง
ถูกแล้วหน้าเราต่อให้เราทำงานหนักแค่ไหนแต่ถ้าเรานอนหลับไม่พอหน้ามันไม่
อืม
fresh และเวลาไปออกกองหรือไปถ่ายงานเนาะ วันนั้นอ่ะช่างแต่งหน้าก็จะถามเลยว่าเออนอนดึกใช่ไหมเพราะแบบเขาจะแต่งเขาบอกเขาแต่งยากหมายถึงว่ามันยากกว่าเดิมถูกเขาสับช่างแต่งหน้าที่เขาบอกว่ามันไม่ติด
อืม อืม มันไม่ติด เออ อืม
มันต้องฉีดน้ำแร่อะไรเงี้ยคือให้หน้ามันเซ็ตอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบ
อืม
เออต้องนอนหลับเยอะๆแล้วก็กินน้ำให้เยอะซึ่งเราฟังแล้ว
อืม อืม
เราฟังตั้งแต่เด็กเนาะมัน basic แต่มันที่มันใช้ได้จริงเนี่ย
อืม อืม อืม
เพียวอ่ะลองจิบน้ำ เขาเรียกว่าจิบนะจิบทั้งวันอ่ะ ติดตัวอะไรติดรถต้องพยายามกินอ่ะ
อ่า
เออมันวันนั้นมันเหมือนอุปทานหมู่ไหมก็ไม่รู้แต่แบบเฮ้ยวันนั้นมันสดชื่น
อ่า
ถูกแล้วก็ถ้าวันไหนได้นอนเต็มอิ่มตั้งแต่แบบสัก6 ชั่วโมงอะไม่ถึง 8ก็ได้เพียวจะรู้สึกโอเคแล้วก็
อืม
fresh
อืม
มากแต่วันไหนอย่างที่บอกถ้านอนตีสามถึง6 โมงอะ เออวันนั้นมันจะแบบ มันจะตื้อๆแต่ก็ทำงานได้
อืม อืม
แล้วเพียวเป็นคนที่ไม่กินกาแฟไง
อ่า
เออเราก็จะอยู่ได้ด้วยแบบ สมรรถนะร่างกายของเราจริงๆไงเพียวก็รู้สึกว่าพอมันย้อนมากลับที่พี่แอลถาม
อืมอืม
<laughs> เออถามพี่แอลถามว่า
เออ
เออมันคือความสุขไง
เออ
เพียวไม่คิดว่าการทำงานทุกวันนี้มันคืองานอะเราคิดว่า
อืม
เออเราทำ เราไปเจออ่ะถ้าเป็นมหาลัยเนาะเราไปเจอชุมชนเราไปเจอเด็กนักศึกษาที่แบบ
อืม อืม
เรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่เอ้ยมันรักเราเจอข้างนอกอาจารย์
อืม อ่า
ยางมอเตอร์ไซค์ที่มหาลัยแบนเอ้ยก็ได้เด็กกลุ่มนี้มาช่วย
อ่า
มันก็เป็นความสุข ป้าแม่บ้านรปภอายุเยอะกว่าผมอีกเรียว
อืม
นึกออกไหมแบบหกห้าสิบใช่ไหม50กว่า
อืม
เขายกมือไหว้เรา
อ่า
บอกว่าอาจารย์สวัสดีตอนเช้าอย่างเงี้ย มันคือ เออไม่รู้ว่ามันคือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่แบบ เราคือเขาถึงขั้นเป็นแม่เป็นยายนึกออกไหม
อ่า
เขายกมือไหว้แล้วเขาให้เกียรติเราเรียกว่าอาจารย์อะ
อ่า
เพียวจะรู้เลยว่าปุ๊บเพียวจะรีบสวนมือกลับคืนว่า
อืมอืมอืม
สวัสดีครับคุณป้าอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไงวันนี้อะไรเงี้ยเป็นการทักทายเนี่ยคือความสุขเล็กน้อยของการไปทำงานในแต่ละวัน
อืม
งานอื่นๆอีกมากมายซึ่ง ไม่มองเรื่องเงินเลยพี่แอลอันนี้กล้าพูดจริงๆแต่ทุกวันนี้ที่ทำคือมันสนุกและ
อืม
happy
อืม
โอเคเรื่องเงินคือปากท้องก็จริง แต่พอถ้าเราทำแล้วมีความสุขอะทุกอย่างมันก็โอเคถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนถึงขั้นว่า
อืม
มันมาเบียดเบียนชีวิตเรามากเราก็ทำไปเถอะเงินน้อยเงินมากมันไม่สำคัญ
อืม อืม อย่างที่ฟังเพียวมา
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราจะยังไม่เห็นความเครียดเกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่เพียวเล่าแต่คือจริงๆมันมีอุปสรรคต่างๆนะเพียวจัดการกับ
อืม
แบบอุปสรรคที่เจอหรือว่าความเครียดที่มันเกิดขึ้นน่ะที่บางทีเพียวอาจจะคิดว่า สำหรับเพียวคือแบบเฮ้ยความเครียดคือไม่ใช่ความเครียดหรือว่าคือแต่เราจะรู้ว่าความเหนื่อยความท้อความอะไรเงี้ยเพียวจัดการความรู้สึกนั้นยังไงหรือว่ามีวิธีเอามันออกไปยังไง
อืม แต่ก่อนอะจัดการไม่ได้นะแต่ก่อนเครียดแล้วก็จะเป็นคนก็เครียดแล้วคือเป็นคนจริงจังกับชีวิตมาก
เออ
จนหลังๆรู้สึกว่า คือเครียดไปก็เท่านั้นนะพี่แอลหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าพอมันจริงจังไปมันก็แบบทำร้ายสุขภาพเฉยๆ
อืม อืม
จนผมมาเจอประโยคนึงของ advisor ตอนที่เรียนจุฬา
อืม
เขาพูดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมักจะดีเสมอ
อืม
เพียวก็เลยใช้คำเนี้ย ในการดำเนินชีวิตมาจนทุกวันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่เครียด
อืม อืม
แต่หมายถึงว่าเราไม่ใช่ว่าเราแบบ ทิ้งหนีปัญหานะแต่ผมจะเป็นคนที่สมมุติว่าผมตอนนั้นที่เรื่องที่เครียดหนักๆเลยก็คือ ตอนเรียนจบ ปริญญาโทใหม่ๆแล้วเราต้องไปสอบแข่งขันเข้าทำงานที่หนึ่ง เออแล้วเราก็ มั่นใจในระดับหนึ่งว่าน่าจะได้
อ่าเพราะว่าเราเต็มที่กับมัน
ถูกเราเต็มที่แล้วแต่พอมันผิดหวังเนาะคนเราตั้งความหวังไว้แล้วถ้าผิดหวังมันก็เสียใจ
อืม อืม
เราก็ไม่โทษอะไรเราก็โทษตัวเองไงว่าเออเราคงจะมีจุดที่มันด้อยหรือจุดที่ผิดพลาด
อ่า อืม
อาจารย์ที่จุฬาก็ปลอบใจว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมักจะดีเสมอ เราก็เลยโอเค เดินหน้าต่อโอ้ยตอนนั้นดาวมากนะพี่แอล
อืม
เพราะเรามั่นใจว่าเราต้องได้ไง เออมั่นใจว่าต้องได้ไม่ใช่ว่าคิดว่าเก่งนะแต่เราคิดว่ามันตรงกับสิ่งที่อ่านเอ้ยแล้วมันเขียนอย่างมั่นใจ
เข้าใจ เออ แล้วมันตอบอย่างมั่นใจด้วยแล้วเราคิดว่าคะแนนแม่งต้องฉัน
ถูก สอบสัมภาษณ์ก็โอเคคือมันมีทั้ง
ชัวร์
part ข้อเขียนและ
อืม
part สัมภาษณ์กรรมการก็ดู happy แล้วดูมี participation ที่ดีแล้วคุยกันแบบโอเคอะเราก็เลยมั่นใจว่าจะได้แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งต้องบอกงี้ก่อนคือมั่นใจว่าจะได้
อ่า อืมอืมเข้าใจ อ่า
ไม่ได้ไม่เป็นไร ที่บอกว่าชอบประโยคว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอเพราะว่าอะไร
อืม
วันนั้นน่ะถ้าผมอยู่ที่กาฬสินธุ์สมมุตินะแล้วเป็นอาจารย์ที่นู่น ผมอาจจะไม่ได้แบบมีชีวิตในแบบรูปแบบตอนเนี้ยแบบเนี้ยก็ได้
อืม อืม
บางสิ่งบางอย่างโอกาสผมจะหายไปเช่น การรับงานอยู่ที่กรุงเทพหรือการทำอะไรอยู่ที่เนี่ย
อืม
มันจะหายไปเลย
อืม
ผมก็เลยมาย้อนดูนะตอนนั้นว่าอ๋อโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นนะเขาอาจจะเลือกให้เราอะยังอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วก็ทำในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำให้มันเติมเต็มให้มันครบ
อืม
ก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะดูเป็นคำปลอบใจนะแต่ผมมองว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะเกิดขึ้นแบบสมมติคนที่ดูอยู่อะหรือพี่แอลแบบมีอุปสรรคอะ
อืม อืม
ลองนึกว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแบบ มันคงไม่ได้ชีวิตไม่ได้สิ้นสลายนะตรงนั้นน่ะ
อืม
มันจะต้องมีทางออกและมันก็จะต้องมีสิ่งที่ดีที่รอเราอยู่เสมอ
อืม
เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะเป็นบททดสอบบางอย่างที่ให้เราอะก้าวข้ามไปให้ได้แค่นั้นเอง
อ่า ก็ทุกอย่างที่เราได้ยินเพียวพูดมาวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาความรู้นะคะ
อืม
ในแบบที่เราไม่รู้
อ่า
ถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญจะบอกเราได้ ดูแลตัวเองแบ่งเวลาให้กับตัวเอง แบ่งเวลาให้กับครอบครัว แบ่งเวลาให้กับคนรอบข้าง
ครับ
มันก็เป็นกำลังใจเต็มที่กับการทำงานทุกๆอย่าง
ใช่ อืม
ความสุขมันก็ที่เราเต็มที่ไป result มันก็กลับมา
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรื่องของการสำเร็จแนวคิดของเพียวก็คือทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอ แอลเชื่อว่าวันนี้นะคะ หลายคนได้แบบแง่คิดจากเพียวเยอะมาก แล้วก็มีคำพูดนะคะ ที่ให้กำลังใจทุกคน
อืม
ถ้าอยากจะแบบดูแบบสิ่งที่เพียวทำหรือว่าอาจารย์นักพัฒนาหรือว่าโครงการเนี้ย
อืม
ที่ทางราชภัฏทำมันมีช่องทางให้เราได้เข้าไปดูไหมว่าแบบยังไงบ้างหรือว่ามีการแบบแบบให้คนที่แบบมีความรู้ด้านไหนเผื่อเขาเข้าไปดูแล้วแบบเขามีความรู้ด้านนี้เขาอยากจะแชร์ความรู้
อืม
ให้กับแบบอาจารย์ชาวบ้านหรืออะไรเงี้ยมันมีช่องทางไหม
มีนะครับคือที่มหาลัยเราตอนนี้เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือว่าเราเนี่ยจะเปิดให้กับประชาชนทั่วไปเลยแต่ว่ายังไม่มีใครรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ย
อืม
มันน่าเข้าไปนะพี่แอลคือใครจะไปรู้ว่ามหาวิทยาลัยใจกลาง เขาเรียกว่าเมืองกรุงอาปทุมเนี่ยมันก็อยู่โซนเนี้ยเนาะ
อืม
มันจะมีทุ่งนาที่ใหญ่มาก
อืม
เข้าไปก็มีเลี้ยงควายอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนแบบอยู่ตามชนบทเลยเรายกมาไว้ที่นี่แล้วก็ปลูกข้าวจริงๆให้นักศึกษาได้ลองทำจริงๆด้วย คือสามารถไปเรียนรู้ได้นะครับหรืออยากจะติดตามแบบข่าวสารอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการหรือว่าพิมพ์สสรวลัยอลงกรณ์ก็ได้และอย่างพี่แอลอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวที่มหาลัยก็ไปได้ ได้ไปฝึกปลูกผักปลูกพืชจริงๆสมมุติที่คอนโดเงี้ยมีพื้นที่น้อยอยากจะปลูกผักทำยังไงก็ไปเรียนรู้เรามีสอนทำจริงๆและที่สำคัญมีรีสอร์ทด้วย
อ๋อ อ่า อุ๊ยดีอ่ะ จริงเหรอ
ไปค้างคืนได้เลยแล้วคือหลังรีสอร์ทเนี่ยเป็นบึงบัวพายเรือเล่นได้พี่แอลต้องไปทำจริงๆเนี่ยอยากให้มีสักตอนหนึ่งพาคุณผู้ชมไป
โอ้ ย โอ้ยดี
แบบมันจะเป็นบ้านหลังเลยนะ
อ่า
แล้วก็เปิดไปแล้วเราก็จะเป็นกระจกให้ดูบึงบัว
อ่า
ตื่นเช้ามารับประทานอาหารซึ่งเป็นแบบข้าวห่อใยบัวเป็น signature ของทางรีสอร์ท
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็แบบเดินชมโรงเรือนปลูกผักปลูกพืชอยู่ในมหาลัยหมดเลยครับ
อืม อืม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยดีมากเลยอ่ะฟังดูแล้วแบบมันเป็นแบบพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่บางทีบางคนอยากจะหากิจกรรมแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันสามารถหาได้ในแบบใกล้กรุงเทพ
ใช่
ไม่ไกลด้วยอ่ะก็ฝากไว้เดี๋ยวเราจะแบบว่าแปะลิงก์นะคะเอาไว้ให้ทุกคนนะคะเผื่อจะเข้าไปดูวันนี้พี่แอลต้องขอบคุณน้องเพียวมากๆที่ให้คิวเรานะคะในวันนี้กับการมาสัมภาษณ์
ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ ใช่ผมจริงๆผมต้องหาคิวแบบคือต้องบอกว่าคิวแน่นมากคิวทองพี่แอล
อื ม
เปล่าว่างด้วยวันเนี้ย
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
เออ เกือบดีแล้วไม่จริงเราแบบพี่แอลพูดมาเอาจริงๆยังไม่ได้ดูตารางเลยนะหมายถึงว่าแบบก็คือโอเค
เออ อืม
say yes เลย
โอ้ยน่ารัก
ใช่ พี่สาวที่น่ารักใช่ก็เลยแบบมา
นี่แหละ ใช่ อืมงั้นวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมีนี่ค่ะ เป็นสเปรย์นะคะแอลกอฮอล์มอบให้น้องเพียวด้วยดูแลตัวเองเพราะว่าช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังตัวเองอยู่นะคะ
อ่าขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากนะครับพี่แอลครับ
ได้ครับแล้วก็วันนี้นอกจากขอบคุณน้องเพียวนะคะแล้วก็แบลของเราแล้วนะคะเรายังต้องขอบคุณนะคะสถานที่สวยๆนะคะร้านเปรมคาเฟ่นะคะที่มีบรรยากาศสวยๆแบบนี้เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะให้กับแอลแล้วก็เพียวในวันนี้ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แอลครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย